สวัสดีครับนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็มาเปิดพัดลมลองให้ดูนะครับพัดลมโคจรฝาผนังนะครับพัดลมติดผนังแล้วกันนะฮะพัดลมติดฝาผนังนะครับผนังบ้านผนังห้องผนังอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้อาการของมันคือผมกําลังเทสอยู่ได้ยินเสียงไหมหมุนแล้วมันดังนะครับพอเราเอาหูตะแคงเนี่ยมันไม่อยากจะดังหรอก แต่ถ้าเรานอนเมื่อไหร่นะโอ้โหเห็นรู้สึกว่ามันลำคานมากนะครับเพราะว่าเรามันนอนแล้วมันจะดังหมืนก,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 กักกๆๆๆนะฮะเสียงเบาแค่ไหนเรานอนอ,นอยู่มันก็ดังนะครับวันนี้เดี๋ยวเลยเราทําการลื้อมานะครับลื้อมาแล้วเรามาฟังเสียงดูมันดังจา,จากจุดไหนนะครับเรากําลังสังเกตกันอยู่นะฮะแต่ที่ผมคิดไว้อันดับแรกคือนะครับอาจจะเกิดการเสื่อมแห้งตัวมอเตอร์ไซนะครับอ่ะปิดก,ก่อนชักปักนะฮะ โอเคชักปักก่อนเลยนะครับการทําอะไรทุกครั้งต้องชักปักนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะมอเตอร์ตัวสายนะครับมอเตอร์ตัวสายใช้ไฟระบบไฟแบบไหนนะครับ AC 220โวลต์ถึง240โวลต์นะครับห้าหกนะฮะนี่ก็เฮิรี่จุดหวัตต์นะครับรอบของมัน20ต่อ24รอบนะครับต่อนาทีนะฮะประมาณนี้มั้งครับนะฮะกับตัวใช้ไฟ220นะครับกับตัวสายของมันนะฮะเกิดอาจจะเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง น้ำม <minutes. S 2> kind of ันแห้งนะครับเฟืองอาจจะขาดจาระบีแห้งนะครับมันก็เกิดทําให้ดังได้นะฮะนะครับเกิดทําให้ดังได้แต่คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้อ่ะผมได้ทําการรื้อตัวนี้ไปนะครับรื้อตัวนี้ไปเปลี่ยนลูกปืนจาทาระบีใหม่นะครับกับพัดลมตัวนั้นพัดลมโคจรนะฮะบนฟ้านะครับแต่อันนี้พัดลมฝาผนังนะครับติดฝาผนังนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองตัดสายหนึ่งนะฮะลองตัดสายหนึ่งนะครับชัวร์เลยนะครับตัดสายตัวนี้สายหนึ่งไม่ให้วงจรไม่ให้ไฟมาเข้าตัวมอเตอร์ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะตัดสายสายนึงแล้วเราจะดูว่ามันดังอีกไหมนะครับถ้าเงียบแสดงว่าเป็นกับมอเตอร์ตัวนี้นะครับอะไรมีขายจดชื่อรุ่นไปรุ่นก็อยู่ด้านหลังยี่ห้อแบรนด์อะไรนะครับแต่ก่อนที่จะสั่งซื้อเดี๋ยวเราจะทําการรื้อก่อนเผื่อซ่อมได้ซื้อได้นะครับอ่ะนะลองตัดสายสายนึ่งไม่ให้ไฟระบบเข้าไปในมอเตอร์โอเคเสียบปลั๊กครับเดินเครื่องแล้วฟังเหมือนเดิมนะครับว่าทีนี้มันไม่สายแล้วนะแต่มันจะเงียบไหมนะฮะเปิด ครับหันมาพัดลมหมุนไหมโอเคหมุนเร็วนะครับแต่พออยู่ในกล้องวิดีโอมันจะหมุนช้านะฮะอันนี้เกียร์สอะเกียร์สามเงียบไหมเงียบสนิทเลยครับโอเคครับจบปัญหานะฮะพูดง่ายๆมอเตอร์สายเสียอมอเตอร์สายเสียเอาแบบอย่างนี้กันเลยดีกว่าถ้าสมมติบ้านใครอ่ะดึกปักออกสมมุติบ้านใครแบบไม่อยากแบบเอ้ยเสียตังค์ซื้อว่ะมอเตอร์สายก็ไม่จําเป็นหรอกเว้ย เดี๋ยวก,กูใช้มือหมุนเอาอะไรเอาหักเอาแล้วกันก็ตัดสายพันพลาเทปเก็บไม่ต้องใช้แล้วก็ใช้ได้อย่างไปกติเอาไปแฝ่อยู่ผนังบ้านได้เหมือนเดิมนะครับแต่แค่ตัวสายมันเสียอย่างอื่นระบบใช้ได้เหมือนเดิมหมดนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามแต่ถ้าใครซีเรียสเอ้ยกูต้องการสายนะครับเอามอเตอร์นะครับลองแกะรื้อดูก่อนหรือทางจาราบีก่อนนะครับถ้าไม่หายเดี๋ยวเอาตัว อนี้ไปเทียบที่ร้านอะไรนะครับแล้วลองดูนะฮะโอเคเดี๋ยวเราผมเราจะแกะลองดูก่อนนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยอตอนนี้เราทําการแกะน็อตออกมาแล้วครับมี2ตัวนะฮะเดี๋ยวทีนี้เราจะแอบ,บเปิดฝาดูนะครับเดี๋ยวเอาสักกุไลเช็คแล้วมาในกระเป๋าพี่ก็ได้มีอยู่ในกระเป๋าอยู่ไหนช่องเล็กอะ่ะเดี๋ยวลองแอบแง้มดูนะฮะ อแอบแง้มดูแล้วก็ตรงนี้ก็มีส่วนนะครับต้องอาจาระบีทามันหน่อยนะฮะเพราะว่าต้องการเาฟืองพลาสติกกับเฟืองพลาสติกมันเจอกันนะครับงัดขอบได้ไหมนะโอเคนะฮะ เฟืองตัวนี้นะครับตัวมอเตอร์นะฮะเดี๋ยวเราทาจารบีหน่อยนะครับมันก็อาจจะเกิดแห้งดูนะฮะเดี๋ยวจะเอาแอบเอาจารบีป้ายใส่ตะเกียบนะครับเล็กๆนะฮะเราพยายามอย่าอย่าอย่าไปโดนเฟืองตรงนี้มันนะครับระวังนะครับหลุดกระชากเดี๋ยวมันจะประกอบยากนะครับโอเชนะฮะเอาเนี่ยเอาตะเกียบมาจิ้มจารบีนิดนึงนะครับตรงนี้นะฮะเกิดการแห้งนะครับแห้งไว้ไม่รู้ว่าใช่ปัญหาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะฮะเหมือนจะแตกหรือเปล่าบ่าตัวนี้นะฮะไม่น่าแตกละไม่น่าแตกอะเดี๋ยวทาตจลบีหน่อยนะฮะอ่ะตะเกียบอยู่นี่เยอะแยะเอา้าเอา้เอาโอเคป้ายนิดนึงแล้วแตะเบ,บาๆแตะเบาๆระวังมันหลุดนะแตะล่องไป เออเนี่ยพอกไปเลยหมุนเนี่ยหมุนตะเกียบไปหมุนหมุนให้มันติดเออแค่นั้นแหละพอแล้วหมุนเนื้อให้มันติดกับเฟืองอ่ะเออนแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันไปของมันเองแหละเอามาท้ายอีกอืมเราเน้นเฟืองดำหน่อยเพราะเฟืองดำมันจะต้องขบกับตัวนี้ตัวนี้มันแห้งเฟืองดำตัวเนี้ยทานหน่อย Okay. แล้วก็ทาเฟืองดำตัวนี้หน่อยแล้วก็ประกอบเข้าไปการประกอบเนี่ยเดือยตรงนี้มันจะต้องมาอยู่ตรงนี้นใส่บูทต,รตรัวนี้ล็อกไว้ทาอีากนะโอเคปุ๊๊บอ่ะฝาไอ้ลงล็อกไอ้ลงล็อกเออลงล็อกมันเออหมุนอไอ้ดู บูทให้ลงล็อกแล้วมันจะลงมาเฟืองนี้พอดีอเีโอเคอทีนี้เดี๋ยวเอาจะระบีทางนี้หน่อยนึงใต้มาเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นฝามันจะทำขัดไว้เล็กๆเรางานขึ้นมาแล้วเราก็ตีลงไปเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวทีนี้นะเดี๋ยวเราจะลองลองเทสดูว่ามันโอเคไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเทสตอนยังไม่ประกอบก่อนอลองดูซิว่าใช้ได้ไหมหรือเราต้องไปซื้อใหม่นะครับหรือถ้าใครไม่ซีเรียสอย่างที่บอกก็คือตัดออกทิ้งไม่ต้องใช้หรอกนะไม่ต้องสายอ่ะโอเคเสียบเลยนะฮะ อ่ะเปิดตอนนี้ไม่มีเสียงนะตอนนี้ไม่มีเสียงพัดลมหมุนเห็นไหมตอนนี้ไม่มีเสียงอ่ะโอเคปิดดับชักปลักออกเดี๋ยวเราลองประกอบดูว่ามันจะดังไหมนะครับเดี๋ยวตรงนี้มีต้องมีทาจารบีไหมพอดอกยังพอเลยอ่าตรงนี้มีจารบีหรือไหมอ๋อมีแล้วอ่ะโอเคนี่รูมีจาระบีแล้วอ่ะใส่ประกอบเข้าไปแล้วลองพันพ้าเตปใส่ไป,ไปดู เดี๋ยวเราลองเทสกันอีกทีนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะฮะกำลังประกอบอยู่นะครับอโอเคลงล็อกละโอเคเอาเทสพันสายไฟมาพันหนะ่ะ ยังไม่ต้องพันก็นได้อะไม่เป็นไรเราไม่ต้องอลองดูเลยเทสก่อนว่ามันใช้ได้ป่ะ,ะเงียบสนิทโอเคถือว่าเป็นใช้ได้ อย่างที่บอกนะครับเกิดการอาการใช้งานนานนะครับยืด6เดือนไป1ปีขึ้นไปนะครับจาระบีน้ามันอาจจะเสื่อมแห้งได้นะครับเพราะว่าพวกนี้มันเป็นเฟืองพลาสติกเฟืองพวกนี้มันจะต้องใช้สารหล่อลื่นนะครับเพื่อความคล่องตัวนะฮะถ้าภาษนสารหล่อลื่นมันแห้งเมื่อไหร่นะครับมันก็จะเกิดเสียงดังเมื่อนั้นนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะพันเทปสายไฟเก็บนะครับแล้วก็ประกอบนะครับแล้วส่งงานได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางได้เหมือนเดิมนะครับกับช่างบ้านบ้านอาถอดปัรกเลยกับช่างบ้านบ้านนะับเผื่อไว้เป็นแนวทางครับเผื่อพ่อบ้านนะครับอยากทําอยากลองเองดูนะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรลองเม้มเข้ามาสอบถามได้นะครับผมถ้าว่างยินดีตอบทุกคําถามนะครับหรือ,อยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไอเดียไลน์ไว้ถ้ายัางไงทําอะไรไม่ได้ทําอะไรไม่เป็นก็ลองมาปรึกษาผมดูละกันนะครับถ้าผมรู้ผมก็จะช่วยตอบปัญหาได้ให้ได้นะครับโอเคครับก็ฝากไว้คลิปหนึ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ